สวัสดีครับวันนี้ <coughs> ก็จะมาสอนวิธีการลบ Gmail นะครับ ก็ ลบ Gmail ในที่นี้คือลบแบบไม่ใช่ลบออกจากเครื่องฮะแต่ว่าลบแบบลบถาวรเลยนะฮะลบ Gmail แบบถาวรไปเลยแบบ Gmail แบบสูญหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับใครที่ต้องการจะลบเพื่อในกรณีเพื่อแบบไม่ต้องการใช้แล้วหรือว่า ต้องการจะเปลี่ยน Gmail เพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านในพวกธนาคารอย่างเงี้ยครับต้องการจะเปลี่ยน Gmail ในธนาคาร อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำตามวิธีนี้ง่าย ๆนะครับ แต่ต้องเป็น Gmail ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ไม่ใช้แล้วหมายถึงว่า ไม่ได้ผูกอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะถ้าลบไปแล้วมันก็จะแบบสูญหายโดยถาวรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันดับแรกนะก็เข้าไปที่แอป นี่นะครับแอป Gmail เลยนะครับ แล้วกดไปตรงที่ดอเด็กนะเห็นดอเด็กนะฮะดอเด็กสีม่วงๆเนี่ยฮะ แล้วก็กดไปที่ เลือก Gmail นะเลือก Gmail ที่เข้าใช้งานอยู่ล่าสุดนะครับที่ต้องการจะลบฮะแล้วก็ สำหรับใครที่มี Gmail หลาย ๆ อันนะแล้วก็ไปที่จัดการบัญชีครับผม แล้วจากนั้นไปที่ ข้อมูลและความเป็นส่วนตัวนะฮะเลื่อนอย่างนี้ฮะ เลื่อนเลื่อนงี้ปั๊บแล้วก็กดตรงข้อมูลและความเป็นส่วนตัวครับ จากนั้นก็เลื่อนลงข้างล่างสุดนะครับเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงว่า นี่นะครับ ตรงลบบัญชี Google นะฮะ แล้วกดเข้าไปที่ลบบัญชี Google นะครับ สักพักแล้วก็ป้อนรหัสผ่านเข้าไปครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วครับ ก็เขาก็จะบอกนะว่าลบบัญชี Google โปรดอ่าน โดยรายละเอียดข้อมูลนี้มีความสำคัญนะฮะคุณพยายามลบ Google ที่ช่วยให้เข้าถึงบริการต่างๆ Google นะเหล่านี้ คุณจะใช้บัญชีนี้ไม่ได้ต่อไป คุณอาจเสียสิทธิ์นะการเข้าถึงบุคคลที่3อ่ะ คุณใช้นี่นะครับใช้ Gmail นี้ใช่ไหมนะ แล้วก็หากใช้เมลนี้เป็นสำรองพวกอะไรธนาคารหรือรีเซ็ตอะไรต่างๆฮะคุณจะต้องอัปเดต อีเมลในบริการบุคคลที่ 3 ทั้งหมดนี้ที่ใช้ Gmail นี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ระบบก็จะลบเนื้อหาทั้งหมดนะฮะ รวมถึงระบบการสนทนาปฏิทินอะไรด้วยครับ ทีนี้ถ้าจะลบก็ เลื่อนลงข้างล่างสุดฮะแล้วก็กดว่าใช่ แล้วกดยอมรับเงื่อนไขนะฮะ ใช่ฉันเข้าใจแล้วฉันรับผิดชอบการเรียกเงินใด ๆ อะไรอย่างเงี้ยฮะนี่จะธุรการเงินเราดำเนินอยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่รับรายงานในกรณีนี้ว่าเนี่ยต้องกดนี้ทั้งหมดแล้วก็กดลบนะฮะแล้วก็กดลบบัญชีนะฮะทีนี้มันก็จะ ลบโดยถาวรนะฮะ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ลบนะครับ เพราะบัญชีนี้บัญชี Gmail นี้ผมยังใช้งานอยู่นะครับ โอเคนะครับก็ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ